สวัสดีค่ะ พาดูบ่อปลาสลิดค่ะ เช้าๆนี้ค่ะ ปล่อยได้สี่แสนกว่าตัว ร่องปลาสลิดก็จะลึกตรงประมาณนี้เนี่ยร่องจะลึก ด้านข้างก็คือร่องอะค่ะ แล้วข้างบนที่เป็นป่าผักบุ้ง เป็นหญ้าอย่างเงี้ยก็จะไม่ค่อยลึกเท่าไหร่อะค่ะ ปลาสลิดจะชอบป่าแบบนี้ค่ะ ตอนนี้เลี้ยงมาได้ประมาณห้าเดือนแล้วค่ะ ข้างๆบ่อปลาก็จะปลูกมะม่วง ปลูกกระท้อน แล้วก็ใบเตย ใบเตยตรงนี้ค่ะ อันนี้เรือที่ใช้ให้อาหารปลาสลิดอะค่ะ นู่นบริเวณนู้นค่ะ อันนี้มะขามเทศ มะขาม อันนี้บ่อพัก อันนี้บ่อปลาพันธุ์ อันนี้คือบ่อที่ใช้คัดปลาสลิดตอนที่แม่ค้ามารับซื้อค่ะ แล้วก็บริเวณนี้ ช่วงหน้าฝนผักบุ้งจะงามมากเต็มบ่อค่ะ ก็จะมีสายบัวขาวเยอะ สามารถเก็บขายได้ บ่อก็จะยาวไปนู่นติดทางด่วนค่ะ ติดทางด่วนพระรามสอง ข้างๆก็จะเป็นหมู่บ้านเซ็นโท หมู่บ้านเดอะซิตี้ เลยไปก็จะเป็น เลยไปก็จะเป็นไอ้เนี่ย คอนโดค่ะ ถัดคอนโดไปก็จะเป็นห้างเมกะบางนาค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ จะลงให้อาหารปลาก่อนค่ะ